ถามแล้ว
อืมจะโทรมาปรึกษาหน่อยเนี่ย เด็กไม่ส่งงานทำไง <laughs> ฮะ อะไรนะ
จะไปทำไงมาลำไม่ตรงอ่ะ
<laughs> อ่ะสมมติสมมติสมมติ สมมติ สมมตินู่ไม่ส่งงานอ่ะ แล้วครูบอกให้นั่งรถไปส่งงานถ้าไม่ส่งแล้ว ติดรอเนี่ย
อ่า
แม่ทำไง
ไม่ไปทำงานให้ติดรอ
อ่าครูบอกว่าให้แกะให้มาต้องมาส่งอ่ะ
มันไม่มา
สมมติ แม่จะให้ไปไหม
ให้ใครไปให้ลูกไปอ่ะ
เออ
อ้าว ต้องให้ไป
อืมบ้านอยู่เชียงใหม่นะ
มา ก่อนนะ
บ้านอยู่เชียงใหม่เลยนะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
เชียงใหม่แล้วมันไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยมันก็ต้องมาอยู่เลยแหละ
อืม
เออ
เอาเพื่อ
เพราะว่าคนมันก็ต้องมาดิ
เพื่อมันไกล
เออ
นึกว่าก็เลยโทรมาถามไงว่าจะให้มาป่ะล่ะ
ให้ไป
อ่า
เออ
หรือ
ให้มันไปอ่ะ
หรือให้ตกไปก่อน อืม
ไม่ตกทีแต่ไปก็ก่อน
อืม แม่คนบ้านนอกหรือเปล่ากินไง
คนบ้านนอกเลย
<laughs>
เออ
อืม เอาแล้วกินข้าวอะไรไง